สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูเอจะพาพวกเราไปฝึกทำข้อสอบสำหรับข้อสอบวันนี้เป็นแนวข้อสอบ A-Level ของเคมีเรานั่นเองนะคะ ฝึกก่อนเพื่อที่จะไปลงสู่ข้อสอบจริง วันนี้มีแนวข้อสอบมาให้ เริ่มต้นที่ข้อแรกค่ะครูเอขอเริ่มต้นที่ข้อที่สองนะคะครูเอมีธาตุสองธาตุค่ะ คือธาตุ X และธาตุ Y แล้วเขาบอกว่า X กับ Y เป็นไอโซโทปกันด้วย แล้วมีเลขมวลหรือ mass number เท่ากับ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ตามลำดับเลย แล้วเขาบอกว่าธาตุ Y นะมี สิบสี่ นิวตรอน แล้วเขาถามว่าจำนวนนิวตรอนของธาตุ X จะมีเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือคำถามของเขาค่ะ นิวตรอนของ X มีเท่าไหร่ อันดับแรกเราไปวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง สิ่งที่โจทย์ให้มาอันดับแรกคือให้ธาตุสองธาตุ คือธาตุ X แล้วก็ธาตุ Y มี X แล้วก็ Y มาให้ค่ะ แล้วเขาบอกว่า X และ Y เป็นไอโซโทปกัน การที่ธาตุเป็นไอโซโทปกันนั่นคือธาตุเขาต้องมีอะไรเท่ากันเอ่ย โปรตอนเท่ากันค่ะ หรือเขาเป็นธาตุชนิดเดียวกันนั่นเอง เมื่อไหร่โปรตอนเท่ากันเขาจะเป็นธาตุชนิดเดียวกัน โอเค โปรตอนต้องเท่ากันนะ แล้วทีนี้เขาให้อะไรมาเขาให้เลขมวลค่ะ ให้เลขมวลมาเท่ากับ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด เราเอาไปเติมเลย x เป็น ยี่สิบหก y เป็น ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งเราจำกันได้อยู่แล้วแหละว่าเลขมวลเนี่ยเกิดจากโปรตอนรวมกันกับนิวตรอนนั่นเอง ถูกต้องไหมคะ จากนั้นโจทย์เขาก็บอกว่า เฮ้ย ธาตุ Y นะมีนิวตรอนเท่ากับ สิบสี่ ค่ะ ดังนั้นครูเอเขียนอนุภาคมูลฐานเลย ธาตุ Y มีนิวตรอนนะคะ เท่ากับ สิบสี่ ค่ะ ดังนั้นโปรตอนจะเป็นเท่าไหร่ เราก็เอา ยี่สิบเจ็ด ลบเลย ยี่สิบเจ็ด ลบ สิบสี่ ได้เท่ากับ สิบสาม ค่ะ แสดงว่าโปรตอนของเขาเท่ากับ สิบสาม นั่นเอง แสดงว่าถ้าโปรตอน สิบสาม สัญลักษณ์นิวเคลียร์ ถ้าเราเขียนตรงนี้ Y ก็ต้องเป็น ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สิบสาม เพราะข้างล่างคือจำนวนโปรตอน ข้างบนคือจำนวนของเลขมวล เลขมวลก็คือโปรตอนแล้วก็นิวตรอนรวมกันนั่นเอง ทีนี้ฝั่งของ X ค่ะ เมื่อเรารู้ว่าเขาเป็นไอโซโทปกันโปรตอนต้องเท่ากัน แสดงว่าเลขด้านล่างต้องเท่ากัน แสดงว่า X ก็ต้องมีโปรตอนเท่ากับ สิบสาม จากตรงนี้เราจะได้แล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาหานิวตรอนค่ะ นิวตรอนเราเอาเลขบนลบเลขล่าง หรือเอาเลขมวลลบด้วยจำนวนโปรตอนได้เลย เราก็จะได้ ยี่สิบหก ลบ สิบสาม ง่ายๆเลยออกมาได้เท่ากับ สิบสาม นั่นเอง นี่คือนิวตรอนของธาตุ X เรียบร้อย ดังนั้นคำตอบของเราจะตอบข้อที่สองนั่นเองเรียบร้อยไม่ได้ยากเลยค่ะ ต่อกันที่ข้อที่สามกันเลยค่ะ เขามีธาตุ X ค่ะ มีประจุในนิวเคลียสเป็น สาม เท่าของโซเดียม แล้วก็เป็นไอโซบาร์กับธาตุ B ซึ่งธาตุ B มีเลขมวลเท่ากับ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ แล้วก็เลขอะตอมเท่ากับ สี่สิบห้า เขาถามว่าหากว่าธาตุ X นะเขาได้รับอิเล็กตรอนมาเพิ่มอีก สอง ตัว อนุภาคมูลฐานของธาตุ X จะเป็นเท่าไหร่ โอ้โห อย่างซับซ้อนเลยค่ะ อนุภาคมูลฐานมี สาม ตัวที่เราต้องตอบคือโปรตอน นิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอน อันดับแรกเราไปดูว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง เขาให้ธาตุ X เรามาแน่นอน ซึ่งธาตุ X เราไม่รู้อะไรเลย แต่เรารู้ว่าธาตุ X มันมีความเกี่ยวข้องกับธาตุต่างๆ ดังต่อไปนี้ เขาเกี่ยวข้องกับธาตุโซเดียมค่ะ โซเดียมเด็กๆจำได้ไหม โซเดียมคือโซเดียม เลขอะตอมเขาคือ สิบเอ็ด เลขมวลเขาคือ ยี่สิบสาม จำให้ได้นะคะ ยี่สิบ ธาตุแรกเราต้องจำให้ได้ ทั้งเลขมวลและเลขอะตอมมันจะง่าย เพราะว่าข้อสอบบางข้อสอบเขาไม่ได้ให้อะไรมาเลยใน ยี่สิบ ธาตุแรก เลขอะตอมจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องจำให้ได้ โซเดียม สิบเอ็ด ค่ะ ไม่มีอะไร มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเอ็ด เหมือนโซเดียม มีแค่โซเดียมธาตุเดียวในโลก ทีนี้เขาบอกว่ามีประจุในนิวเคลียส เราต้องมาวิเคราะห์คำว่าประจุในนิวเคลียส นี่คืออะตอมค่ะ ตรงกลางคือนิวเคลียสค่ะ ซึ่งในนิวเคลียสจะมีโปรตอนแล้วก็นิวตรอนถูกต้องไหมคะ ก็คือเลขมวลนั่นแหละ โปรตอนแล้วก็นิวตรอน ซึ่งเฮ้ย ตัวที่มีประจุมีแค่ตัวเดียวคือโปรตอน ดังนั้นคำว่าประจุในนิวเคลียสเขาหมายถึงโปรตอนค่ะ เขาหมายถึงโปรตอนตัวเดียวไม่ได้หมายถึงนิวตรอนด้วย เพราะว่านิวตรอนไม่มีประจุ ทีนี้เขาบอกว่า X เป็น สาม เท่านะ สาม เท่าของใครของโซเดียม ประจุในนิวเคลียสก็คือโปรตอน โปรตอนของโซเดียมก็คือ สิบเอ็ด ดังนั้นตรงนี้คือโปรตอนของเขาค่ะ โปรตอนของเขาเท่ากับ สิบเอ็ด ค่ะ แสดงว่าโปรตอนของ X ต้องเป็น สาม เท่า ดังนั้นก็ต้องเป็น สิบเอ็ด คูณ สาม ค่ะ สิบเอ็ด คูณ สาม ก็ได้เท่ากับ สามสิบสาม นั่นเอง ดังนั้นเราเอามาเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ตรงนี้เลยว่า โปรตอนเท่ากับ สามสิบสาม ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าแล้วยังเป็นไอโซบาร์ เฮ้ย เด็กๆคะ ไอโซบาร์คืออะไร บาร์บน ครูเอเคยเล่าให้ฟังแล้ว เวลาจำจำแบบนี้นะคะ มันจะมี สี่ ไอโซ ไอโซแรก ไอโซโทปค่ะครูเอเขาเขียนโทปนะ โทป ไอโซโทป ไอโซโทนค่ะ ไอโซบาร์ค่ะ ไอโซอิเล็กทริกค่ะ อิเล็กทริกหรืออิเล็กตรอนนั่นเอง ไอโซโทปคือเลขล่างเท่ากัน เลขล่างเท่ากันหรือโปรตอนเท่ากันนั่นเอง ไอโซโทนค่ะ ไอโซโทนคือเลขกลางเท่ากันหรือนิวตรอนเท่ากันนั่นเอง ต่อไปค่ะ ไอโซบาร์ค่ะ บาร์คือบนค่ะ บนหรือเลขมวลค่ะ เลขมวลจะเท่ากัน ไอโซอิเล็กทริก อะไรจะเหมือนอะไรจะต่างก็ช่าง ไม่สนใจสนแค่อิเล็กตรอนเท่ากัน ดังนั้นจำให้ได้นะคะ สี่ ไอโซ ทีนี้เราไปเห็นว่าไอโซบาร์นะ เป็นเลขบนหรือเลขมวลนั่นเอง ดังนั้นเลขมวลต้องเท่ากันค่ะ ดังนั้น x ของเราก็ต้องมีเลขมวลเท่ากับ b b ของเราเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็น หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ เรียบร้อย จากนั้นค่ะเรามาหานิวตรอน นิวตรอนเอาเลขบนลบเลขล่างได้เลย หรือเอาเลขมวลลบด้วยโปรตอนได้เลย ดังนั้นหนูจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบด้วย สามสิบสาม ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบด้วย สามสิบสาม ได้เท่ากับ แปดสิบเจ็ด ได้แล้วนิวตรอน นี่ได้โปรตอนแล้วนะอ่ะอันนี้ครูเอต้องเขียนโปรตอนขอโทษขออภัยเยอะๆมากๆ ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นโปรตอนนะ โปรตอนได้แล้วค่ะ สามสิบสาม ค่ะ ต่อไปนิวตรอนได้แล้ว แปดสิบเจ็ด มีข้อไหนต้องตอบแล้วหรือยัง โปรตอน สามสิบสาม ผ่านค่ะ แปดสิบเจ็ด ผ่านค่ะ อ่า เหลือข้อเดียวละ ข้อหนึ่งละ ทีนี้ไปดูอิเล็กตรอนค่ะ ธรรมดาแล้ว ธรรมดาแล้วนะ โปรตอนกับอิเล็กตรอนเขาต้องเท่ากัน ดังนั้นเท่ากับ สามสิบสาม แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่าเขารับอิเล็กตรอนมาเพิ่มถูกต้องไหมคะ ดังนั้นอิเล็กตรอนรับมาเพิ่มอีก สองบวกสอง ได้เท่ากับ สามสิบสาม บวกสอง ได้ สามสิบห้า สรุปค่ะว่าเจ้าอิเล็กตรอนของเราเท่ากับ สามสิบห้า สรุปค่ะ โปรตอนคือ สามสิบสาม ค่ะ แล้วก็นิวตรอนคือ แปดสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็อิเล็กตรอนคือ สามสิบห้า เรียบร้อยตอบข้อที่หนึ่ง นี่เป็นข้อสอบแนวข้อสอบ A-Level ของ Chemistry อันนี้เป็นม สี่ ม สี่ บทที่สอง ในเรื่องของอะตอมและโครงสร้างอะตอมนะคะ ดังนั้นไปทบทวนเห็นแนวข้อสอบแล้วไม่ได้ยากเกินความสามารถเราครูเอเชื่อว่าพวกเราทำได้ แล้วกลับมาเจอกันใน อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูเอเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ